ผมอาจารย์สุทธิ ผ่องเทศนะครับ ก็เป็นผู้บรรยายด้วย ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ติดตามกปปส.อยู่เป็นประจำนะครับ ก็เห็นความกล้าความเสี่ยง ของท่านในหลายๆเรื่องในหลายคดีรวมทั้ง นะครับน้องรักของเราที่ก็วิบากกรรมที่นราธิวาสด้วยนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ได้ให้ความช่วยเหลือระดับหนึ่งอยู่ในการต่อสู้ทางกฎหมายนะครับ ผมอาจารย์สมคิด หอมเนตรนะครับ ก็ เครือข่ายภาคประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันสมัชชาคุณธรรมแห่งชาตินะครับ ที่คอยตรวจสอบช่วยเหลือ พระพุทธศาสนาภาคใต้ไปถึงจังหวัดสงขลาจังหวัดระนองนะครับ ที่เกี่ยวกับวัดภาคเหนือไปถึงจังหวัดเชียงรายนะครับ ภาคอีสานเนี่ยไล่มาตั้งแต่จังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลย ที่ป่าไม้ที่สปก.นะครับ ที่เข้าไปแก้ไขปัญหา มาวันนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับตัวแทนวัดถ้ำบัวแดงที่มีหน่วยงานราชการบางหน่วยอยากไล่พระออกจากวัดนะครับยืนขึ้นหน่อยนะครับ ท่านทหารใหญ่ยืนขึ้นหน่อยนะครับ ตัวแทนวัดถ้ำบัวแดงนะครับนี่ตัวแทนวัดถ้ำบัวแดงไป เนี่ยก็เป็นผู้ที่รู้ระเบียบพอสมควรมากพอสมควรนะครับ จากนั้นก็ที่ชัยภูมิ ที่จังหวัดศรีสะเกษอุทยานแห่งชาติพนมดงรักจะไล่พระที่อยู่ก่อนปี 2507 นะครับ ออกจากที่พักสงฆ์ความรุนแรงถึงขนาด เผาศาลาการเปรียญนะครับ เสา 35 ต้นเผาไม้นะครับ เพื่อที่จะไล่เนื่องจากที่ท่านอยู่เนี่ย ผมไปกับ ไปด้วยกันเนี่ยนะครับเพื่อไปแก้ปัญหาจนกระทั่งตอนหลังมามีอุทยานแห่งชาติ อนุญาตให้พระอาศัยอยู่ชั่วคราวนะครับ เป็นระยะเวลา 5 ปี ตอนนี้กำลังขออนุญาตสร้างวัดอยู่นะครับ แล้วก็มาร่วมแก้ไขปัญหาวัดสันติสุขวนารามแห่งนี้นะครับ เนื่องจากว่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่มีผู้มีจิตศรัทธา ถวายเพื่อสร้างวัดให้เป็น ชุมชนของค่ายศรีหราชเดโชชัยแห่งนี้ แต่ก็มีพวกมิจฉาทิฏฐินะครับ ที่อยากจะขัดขวางไม่ให้เกิดการสร้างวัดนะครับ พยายามกลั่นแกล้งทั้งนำหนังสือร้องเรียนต่อหน่วยงานราชการไม่ให้อนุญาตมีการสร้างวัดจัดตั้งวัดแห่งนี้ แต่ว่าก็ต่อสู้ในข้อกฎหมายก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับตอนนั้นขณะนี้ก็ยังมีมารผจญอยู่ เพราะฉะนั้นมาวันนี้ระหว่างที่รอนะครับ ก็อยากทำความเข้าใจกับพี่น้องว่าภัยของพระพุทธศาสนานั้นมากมายนะครับ ก็ทำงานเป็นเครือข่ายกันจากยักษ์แล้วก็ที่แก้ปัญหาอยู่ในการนี้ท่านมาด้วยอยากให้พูดหน่อย
ครับ กราบเรียนกราบนมัสการพระคุณเจ้าตลอดจนท่านหัวหน้าส่วนราชการ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง ผมร้อยตรีฉัตรชัยคำสว่างข้าราชการบำนาญ ทำงานเกี่ยวเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็พอจะรู้บ้าง ว่าในการขอใช้พื้นที่เราควรใช้กฎหมายฉบับไหน หลักเกณฑ์ในการขอใช้อย่างไร แต่อย่างไรก็ไม่พ้นพี่น้อง ชาวศาสนาพุทธของเรานะฮะเราจะต้องร่วมมือกันเป็นหนึ่ง เพื่อ ดำรงศาสนา ผมคนเดียวหรือส่วนราชการเนี่ยจะไปช่วยอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็พี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธของเรานี่แหละครับจะต้องร่วมมือร่วมพลังเพราะเรามี องค์กรอีกองค์กรหนึ่งซึ่งมีปรารถนาดีกับชาวพุทธของเราซึ่งปัจจุบันเนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนราชการเต็มที่ผู้หญิงเขาก็จะโพกผ้าผู้ชายเขาก็ใส่หมวก ในร่มหมวกไม่รู้หมวกอะไรนะทำไมผู้หญิงเขาต้องโพกผ้าไม่รู้ก็กลัวผม นะครับเราโดนองค์กรพวกนี้จำนวนมากตลอดจนสำนักสงฆ์ข้าวแดงนะครับได้โดน ส่วนราชการบางส่วนกลั่นแกล้ง ว่าบุกรุกป่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้บุกรุกป่าครับเนื่องจากมีส่วนราชการส่วนหนึ่งซึ่งไปขโมยเอกสารไปออก อีกที่หนึ่ง เพื่อเป็นการกลั่นแกล้ง พระในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตะบอกห้วยใหญ่ เราสื่อข้อ